สะใจจริงๆสะใจจริงสะใจจริง คอมเมนต์แฟนบอลศรีลังกานะยอมรับไทยกันเลยนะครับ หลังจากทีมชาติไทยถล่มศรีลังกายับเยินไปเลยด้วยสกอร์ 4-0 ทำให้โอกาสเข้ารอบเอเชียนคัพของไทยนะเริ่มสดใสมากขึ้นยิ่งกว่านี้ แล้วแฟนบอลศรีลังกานะมีการบ่นทีมตัวเอง แล้วมีการชมไทยมากมายกันเลยนะครับ เอาแล้วครับท่านหลังจากจบฟุตบอลทีมชาติไทยประมาทเลย โดยทีมชาติไทยวันนี้โดยยุคโค้ชฮัสซันแม้ว่าจะออกไปเยือนศรีลังกาก็ตาม แต่ผลสกอร์ของไทยกับศรีลังกานี่ช่างโหดร้ายต่อศรีลังกาเหลือเกินครับ เพราะว่าวันนี้ไทยน่ะออกไปเยือนสามารถเอาชนะศรีลังกาไปได้ 4-0 โดยทีมชาติไทยเนี่ยได้ประตูเร็วเหลือเกิน ได้ประตูยิงไกลจากธนวัฒน์ยิงแบบสุดสวยเลยนะครับในที่ 7ทำให้ทีมชาติไทยนะมีความคึกคื้นเลยนะครับในช่วงนั้นทำให้ทีมชาติไทยนะมีการบุกทีมชาติศรีลังกาอยู่ฝ่ายเดียวเลย แต่หลังจากนั้นอีกไม่นานทีมชาติศรีลังกาเริ่มตั้งเกมได้แล้วสถานการณ์ในตอนนั้นนะทีมชาติไทยเนี่ยสถานการณ์ช่างขมขื่นเกินครับ แต่ก็เอาตัวรอดได้ทำให้จบครึ่งแรกไปไทยนะนำแค่ศรีลังกาแค่ลูกเดียวเท่านั้น แต่สถานการณ์ในครึ่งหลังของทีมชาติไทยนะมันพลิกผันเกินครับ โดยการเปลี่ยนตัวของแอนโทนีฮัสซันเปลี่ยนตัวปุ๊บก็สร้างสถานการณ์ได้เลย เปลี่ยนทั้งจูดเบล เปลี่ยนทั้งสุภโชคทำให้เบิกสกอร์แบบลูกที่ 2 ลูกที่ 3 ตามมาติดเลยนะครับ โดยลูกที่ 2 ก็ได้จากจูดซับเบลนะครับในที่ 65 แล้วลูกที่ 3 ก็ตามมาติดเลย ได้จากพันษาเหมิบูลในที่ 77 นะครับ แล้วลูกปิดท้ายก็มาจากจูดซับเบลอีก ยิงคมเหลือเกินครับ สมควรนะครับที่เป็นขวัญใจชาวไทยเลยในตอนนี้ แล้วหลังจากนั้นทีมชาติศรีลังกานั้นก็ครองบอลแต่ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ จบเกมไปทีมชาติไทยนะก็ถล่มทีมชาติศรีลังกาไป 4-0 เลยทำให้สถานการณ์ในตอนนี้ของไทยนะทำอะไรก็ดีไปหมดเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้นำจ่าฝูงไปก่อน โดยต้องรอคู่ไต้หวันกับเติร์กเมนิสถานนะครับ ว่าผลจะเป็นยังไง หลังจากจบเกมนี้ไปทำให้คอมเมนต์แฟนบอลศรีลังกานะพูดถึงมากมายเลยนะครับ เราไปฟังคอมเมนต์ชาวศรีลังกากันเลยครับ คอมเมนต์ศรีลังกาท่านแรกบอกจุดเสียของศรีลังกากันเลยเดียว เกมนี้ผู้รักษาประตูของเราน่าจะทำดีมากกว่านี้นะ น่าจะมีการหยุดลูกยิงไทยได้มากกว่านี้ พวกเขาน่ะทำอะไรกันแน่เนี่ย ยิ่งกรอบจุดโทษคุณน่ะต้องมีการกระโดดมากขึ้น เพื่อเป็นการปิดมุมให้กับทีมไทยยิง แต่คุณน่ะตัดสินใจได้โคตรแย่เลย ลูกโหม่งน่ะคุณเห็นได้ชัดเลยนะในครึ่งหลัง คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ คนนี้บอกว่าศรีลังกาผิดพลาดบ่อยเหลือเกิน เกมนี้มันเป็นเกมที่ค่อนข้างยากเลยนะ ทีมชาติไทยเนี่ยมีความเข้มข้นมาก ทีมชาติศรีลังกาน่ะมีข้อผิดพลาดมากมาย พวกเราน่ะเล่นเหมือนกลัวทีมชาติไทยนะ นอกนั้นน่ะพวกเราน่ะมีกองหน้าที่ดีกว่าทีมชาติไทยเยอะ แต่ก็นั่นแหละพวกเราน่ะเล่นไม่ค่อยได้เรื่องเอง เขาน่ะยังมีข้อจำกัดในการทำประตู แต่พวกเราน่ะทำประตูยังไม่ได้เลยเลย คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ คนนี้เป็นกำลังใจให้กับศรีลังกา เอาเถอะหนุ่มๆ เราแพ้กับทีมชาติไทยน่ะมันเป็นเรื่องปกติ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ บอกว่าทีมไทยน่ะก็ไม่ได้เหนือกว่าศรีลังกาถึงขนาดนั้น ทีมชาติไทยในวันนี้ช่วงครึ่งแรกน่ะเหนือกว่าศรีลังกานิดหน่อยในเอเชียนคัพ ในครึ่งหลังน่ะเราน่ะเหนือกว่าไทยเยอะ แต่พวกเราน่ะกลับแพ้ไทย คอมเมนต์คนต่อมาครับ ในช่วงครึ่งหลังศรีลังกานะแข็งแกร่งกว่าทีมชาติไทยเยอะ ในช่วงครึ่งหลังนะไม่น่าเลยทีมชาติศรีลังกา คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ คนนี้มีการบ่นเล็กน้อยครับ กรรมการในวันนี้ตัดสินอาจไม่ค่อยยุติธรรมนัก มันเป็นอะไรกันแน่เนี่ย คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ คนนี้บอกว่าเรานะเล่นกับสภาพอากาศที่แย่ การแสดงวันนี้ของทีมชาติศรีลังกานะไม่ค่อยเร้าใจเหลือเกิน เพราะสภาพอากาศในวันนี้ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ การแข่งขันฝ่ายตรงข้ามกับทีมชาติไทยนะคุณนะต้องมีการเชียร์ที่คึกคัก มีการเชียร์ที่เร้าใจหน่อย ไม่ใช่ว่าไร้จินตนาการเกิน การเชียร์แบบเงียบๆมันไม่กดดันไทยเลย ซึ่งจะเป็นจุดเสียของเรา คอมเมนต์คนต่อมาครับ การขาดหายไปของสุจันทร์เปเรล่ากับผู้ตัดสินห่วยในวันนี้ เหมือนว่าไทยในวันนี้นะเป็นฝ่ายโชคดีกว่าศรีลังกา คอมเมนต์คนต่อมาครับ คนนี้รู้สึกบ่นว่าเซ็งกันเลยเดียว เฮ้ย วันนี้นะเราโดนเร็วไปหน่อย ไม่อย่างนั้นนะทีมชาติศรีลังกานะคงเป็นฝ่ายเอาชนะไทยไปแล้ว คอมเมนต์ศรีลังกาต่อมาครับศรีลังกาวันนี้นะคุณทำอะไรกันแน่เนี่ย ทีมชาติไทยนะโดนเราบุกอยู่ฝ่ายเดียว คอมเมนต์คนต่อไปเลยครับ เหลือเวลาอีกกี่นาทีเนี่ยศรีลังกาสู้ไทยไม่ได้จริง คอมเมนต์คนต่อมาเลยครับ ผู้ตัดสินวันนี้นะปล่อยเกมเกินทำให้ศรีลังกาวันนี้นะโดนเล่นรุนแรงเกิน คอมเมนต์คนต่อมาครับ คนนี้ให้กำลังใจกับศรีลังกา มาเถอะหนุ่มๆ วันนี้ทีมชาติไทยน่ะดีกว่าพวกเรา พวกเราน่ะมีโอกาสตั้งแต่ครั้งแรกพวกเราน่ะทำไม่ได้เอง คอมเมนต์คนต่อมาครับ คนนี้ชมทีมชาติไทยนะครับ ทีมชาติไทยนะทำได้ แต่ทีมชาติศรีลังกาของเราเนี่ยสิ พวกเราน่ะทำไม่ได้เอง ก็เลยเจอลงโทษอย่างนี้ คอมเมนต์ศรีลังกาต่อมาเลยครับ ผู้รักษาประตูคนนี้คือใคร เขาน่ะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เลย เขาน่ะแทบไม่ขยับตัว ไม่กระโดดไม่อะไรสักอย่างเลย ทีมชาติศรีลังกาน่าจะหาผู้รักษาประตูที่ดีกว่านี้นะ แม้ว่าจะเป็นมือสองก็ตาม แม้ว่าผู้เล่นของเราน่ะจะเล่นอยู่ลีกนอกลีกที่ดีกว่าไทย แต่การจ่ายบอลการยิงและก็การวางแผนตัวของเขานะช่างแย่เหลือเกิน ซึ่งแตกต่างจากทีมชาติไทย ทีมชาติไทยพอนำปุ๊บเขานะได้จากประตูยิงไกล สมควรแล้วแหละที่เขานะอยู่อันดับที่ 90 ของโลก ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้นะทีมชาติศรีลังกานะคงจะฝันว่าตัวเองนะไปฟุตบอลโลก แต่ปัญหาของเราจริงๆแล้วคือผู้เล่นของเรานะแค่มาบางครั้งบางคราว ไม่มีความสัมพันธ์กับทีมที่ดีถึงขนาดนั้น แม้ว่าทีมชาติศรีลังกาน่ะจะมีตัวผู้เล่นเก่งๆมากมาย แต่พอเล่นเป็นทีมปุ๊บพวกเราน่ะก็ไม่ได้เก่งเท่าไทย คอมเมนต์คนต่อมาครับ แม่งเอ้ยตอนนี้นะผมเหมือนอกหักเลย ทีมชาติศรีลังกาแพ้ขาดถึงขนาดนี้ คนนี้มีการบ่นความต่างของศรีลังกากับไทยนะครับ คอมเมนต์คนต่อมาเลยครับ ผู้เล่นต่างชาติของศรีลังกาเต็มไปหมดเลย ยิ่งกว่าไทยอีก แต่กับผลนะแพ้กับไทยซะงั้น แพ้กับไทยแค่ท้องถิ่น คนนี้มีการบ่นผู้เล่นท้องถิ่นกับผู้เล่นท้องถิ่นไทยนะครับ ว่าต่างกันเกิน คอมเมนต์คนต่อมาครับ แม้ว่าพวกเราน่ะจะใช้ผู้เล่นท้องถิ่น แต่พวกเราน่ะคงไม่มาไกลถึงขนาดนี้หรอก อ๋อ จริงสิ แต่ว่าทีมชาติของเราน่ะเป็นลูกครึ่งหมดเลยนะ ดังนั้นน่ะเรื่องเทคนิคของเราน่ะเหนือกว่าไทย แต่พวกเขาน่ะไม่มีคุณสมบัติในการเล่นประเทศ เขาน่ะก็เลยไปต่างประเทศแล้วมาทีมชาติศรีลังกาต่างหากนะ คอมเมนต์ศรีลังกาต่อมาเลยครับได้กล่าวว่ากลับมาเร็วๆนะทีมชาติศรีลังกา แม้ว่าเราน่ะจะแพ้ไทยเยอะอย่างนี้ก็ช่าง คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ คนนี้ให้กำลังใจกับศรีลังกา และมีการชื่นชมไทยนะครับ โอ้ไม่นะทีมชาติศรีลังกาของเรา แพ้กับทีมชาติไทยผู้เก่งกาจถึงขนาดนี้ คอมเมนต์ศรีลังกาต่อมาเลยครับ เอาโค้ชคนนี้ออกไป ออกไปเร็วๆ โปรดนำโค้ชคนใหม่ให้ดีกว่านี้มาเถอะ คอมเมนต์คนต่อมาเลยครับได้กล่าวว่าราวกับว่าเราน่ะเอาชนะผู้เล่นท้องถิ่นแบบเต็มที่สู้ต่อไปนะเพื่อน การแพ้อย่างนี้มันเป็นเรื่องของเกมกีฬา มันเป็นเกมของเกมหนึ่งเท่านั้น อย่าไปซีเรียส คอมเมนต์ศรีลังกาต่อมาเลยครับ ได้กล่าวว่า การแพ้หรือว่าการชนะน่ะ มันคือเรื่องปกติ แล้วพวกเราน่ะก็เล่นดีนะพี่น้อง แม้ว่าไทยเนี่ยจะเหนือกว่าเรา คอมเมนต์ศรีลังกาต่อมาครับ คนนี้บอกว่าไทยน่ะเก่งเกิน ความมั่นใจของไทยน่ะสามารถทำให้เราแพ้แบบถล่มทลายได้ถึงขนาดนี้ คอมเมนต์ศรีลังกาต่อมาครับ 4 ประตูต่อ 0 ชัยชนะที่ขมขื่นสำหรับศรีลังกา แถมก่อนเกมศรีลังกากับไทยศรีลังกาน่ะพูดเอาไว้ใหญ่โตเลย คอมเมนต์คนต่อมาครับ ผู้เล่นที่มีคุณภาพเป็นฝ่ายเอาชนะผู้เล่นที่มีคุณภาพ ความแตกต่างของผู้เล่นต่างชาติกับผู้เล่นท้องถิ่นนะมันเห็นได้ชัด คอมเมนต์ศรีลังกาต่อมาครับ พวกเขาน่ะทำได้ ส่วนพวกเราน่ะทำไม่ได้ พวกเราน่ะสมควรเป็นฝ่ายแพ้แล้วล่ะ คอมเมนต์คนต่อมาครับ กรณีอย่างนี้ศรีลังกาน่ะแพ้ไทยยับเยิน คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ คนนี้บอกว่าศรีลังกาน่ะมั่นใจเกินไป นักกีฬาศรีลังกาน่ะมีความมั่นใจเยอะเกินทำให้ความมั่นใจนี่น่ะสะท้อนหาตัวเอง คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ การเจอทีมชาติไทยแบบถล่มทลายถึงขนาดนี้ พวกเรานั้นต้องกลับมาให้ได้นะทีมชาติศรีลังกา คอมเมนต์ศรีลังกาต่อมาเลยครับ ไม่เป็นไรนะนักกีฬาของศรีลังกา พวกเราน่ะเล่นเต็มที่แล้วพวกเราน่ะเชียร์คุณอยู่ คุณน่ะพยายามมากที่สุดแล้ว แม้ว่าการตอบโต้กับไทยกับศรีลังกาน่ะมันช่างต่างกันเหลือเกิน ผมสงสัยว่าในสนามนี้น่ะทำให้หนุ่มๆโชคร้ายหรือว่าโชคดี คอมเมนต์คนต่อมาครับ รักนะทีมชาติศรีลังกา ผมน่ะขอเป็นกำลังใจให้คุณ คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ ดังนั้นรายการระดับเอเชียอย่าง AFC Asian Cup 2027 จึงจะไม่มีทีมชาติศรีลังกาช่างน่าเศร้า คอมเมนต์คนต่อมาครับ ทั้งสองทีมวันนี้นะเล่นได้ดี นักกีฬาตัวจริงของเรานะผู้รักษาประตูมือหนึ่งอ่ะพวกเรานะได้รับอาการบาดเจ็บทำให้โอกาสนี้คือผู้รักษาประตูมือสองแม้ว่าผู้รักษาประตูมือสองนะอาจจะสู้มือหนึ่งไม่ได้ เพราะว่าระดับนะมันไม่ค่อยต่างกันนัก แต่คาดผู้รักษาประตูวันนี้ของเรานะมือหนึ่งกับมือสองนะมันต่างกันเกิน คอมเมนต์ของคนต่อมาครับ วันนี้ความน่าสนใจของเรานะมันช่างแบบโหดร้ายเหลือเกินนะ เรานะมีการเล่นค่อนข้างดี แต่ผลพอโดน2ประตูปุ๊บทำให้สถานการณ์ของเรานั้นรวนไปหมดเลย เหมือนว่าพวกเรานะรอทีมชาติไทยนะยิงอย่างเดียว แล้วนี่ก็เป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ จากคอมเมนต์ชาวศรีลังกา ความมั่นใจของศรีลังกาก่อนเกมนะเป็นกิโล แต่พอจบเกมนะเป็นเซน จบไปนะครับเพื่อนๆกับคอมเมนต์แฟนบอลศรีลังกา หลังจากที่คอมเมนต์แฟนบอลศรีลังกา มีการพูดถึงทีมชาติไทยกับทีมชาติศรีลังกาเยอะแยะเลยนะครับ บางคนนะก็มีการชมไทยว่าไทยเนี่ยเก่งกว่าทีมชาติศรีลังกาเยอะ แม้ว่าใช้ตัวผู้เล่นท้องถิ่นก็ตาม แม้ว่าทีมชาติศรีลังกาในตอนนี้อาจจะต่างกว่าสมัยก่อนที่ทีมชาติไทยเจอเยอะเลยนะครับ เพราะว่ามีผู้เล่นลูกครึ่งเนี่ยเยอะเกิน ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับเพื่อนๆแอดให้ขอบคุณทุกท่านติดตามรับชม และก็สามารถพบกันใหม่ได้ในคลิปต่อไปได้เลยครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกคน